สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภลักษ์ เนียงภา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม เลขที่ ยี่สิบ วันนี้จะมานำเสนอประเพณีสี่ภาคของไทย ในรายวิชาสังคมศึกษาและหน้าที่พลเมือง เสนอโดยคุณครูปิยนุชเมืองอุดม เชิญรับชมและฟังได้เลยค่ะ ประเพณีปอยส่างลองหรืองานบวชลูกแก้ว เพื่อทำการบรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา โดยจะพบเห็นการจับปอยส่างลองกันได้มากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมือง อำเภอขุนยวม และอำเภอปาย คนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมประเพณีนี้ก็จะสืบเชื้อสายมาจากไทยใหญ่ ซึ่งก็ได้ร่วมกันสืบทอดงานประเพณีนี้มาเป็นเวลาช้านาน ดังหลักฐานที่ปรากฏว่าประเพณีนี้มีมาตั้งแต่การสร้างแปลนเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งก็ได้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทุกๆปี เนื่องจากเป็นประเพณีสำคัญทางศาสนา และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด จนกระทั่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้เกิดความขัดแย้งในวงกว้าง ทำให้ประเทศไทยได้ประสบปัญหาทางด้านต่างๆ ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ทำให้ประเพณีปอยสางลองได้ถูกงดและเลิกไป จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันเป็นปีฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ก็ได้มีการฟื้นฟูและจัดงานประเพณีปอยสางลองขึ้นมาในทุกๆปีจนถึงปัจจุบัน และประเพณีนี้ก็ได้ขยายไปยังจังหวัดใกล้เคียงคือ จังหวัดเชียงราย และจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย
คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหก จุดบั้งไฟคอยฝนมันตก อ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วย ตกอวยอวย
บุญบั้งไฟเป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสานตลอดจนถึงประเทศลาว โดยมีที่มาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องพญาคันคาก เรื่องผาแดงนางไอ่ ซึ่งในนิทานพื้นบ้านดังกล่าวได้กล่าวถึง การที่ชาวบ้านได้จัดงานบุญบั้งไฟขึ้นมาเพื่อบูชาพญาแถน ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล และมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมาก หากหมู่บ้านใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟบูชา ฝนก็จะไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาล อาจก่อให้เกิดภัยพิบัติให้กับหมู่บ้านได้ ปัจจุบันมีการจัดงานบุญบั้งไฟที่มีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่ในระดับประเทศ มีทั้งหมด สี่ แห่งได้แก่ ประเพณีบุญบั้งไฟยโสธร ประเพณีบุญบั้งไฟสุวรรณภูมิ ประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพร และประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านกุดหว้า ประเพณีรับบัวโยนบัวเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานของชาวบางพลี จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด และช่วงเช้าตรู่ของวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด การจัดงานประกอบด้วยการนมัสการและขบวนแห่หลวงพ่อโต ทั้งทางบกและทางน้ำ การแข่งกิจกรรมพื้นบ้าน อาทิ การจัดพานดอกบัว มีเรือประกวดเรือประเภทต่างๆ และการแสดงละเล่นพื้นบ้าน เช่น เพลงเรือ ในช่วงเช้าตรู่ของวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด จะเป็นงานประเพณีการรับบัวหรือโยนบัว โดยประชาชนจะโยนดอกบัวลงในเรือขบวนแห่พระพุทธรูปจำลองของหลวงพ่อโต ในขณะเดียวกันชาวบางพลีก็จะโยนบัวให้กับคนต่างบ้านที่พายเรือมาเที่ยวด้วย เพื่อเป็นการทำบุญร่วมกัน ประเพณีชักพระหรือประเพณีลากพระ เป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนา ซึ่งพบได้มากในภาคใต้ของประเทศไทย เป็นประเพณีที่มีการอัญเชิญพระพุทธรูปออกมาแห่รอบเมือง ในวันหลังวันออกพรรษา ถือเป็นการจำลองเหตุการณ์ครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โดยการอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนเรือพระแล้วชักลากไปในพื้นที่ต่างๆ ให้ชาวบ้านได้ร่วมทำบุญ มีการแห่เรือพระซึ่งมีอยู่สองประเภทคือ เรือพระบก สำหรับแห่ทางบก และเรือพระน้ำ สำหรับแห่ทางน้ำ โดยเรือจะมีการประดับตกแต่งอย่างสวยงาม